ย้อนรอยการทำรัฐประหาร 3 ครั้งในเมียนมาหลังได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อ 93 ปีที่แล้ว หลังจากได้รับเอกราชจากอังกฤษในพ.ศ. 2491 เมียนมามีชื่ออย่างเป็นทางการขณะนั้นว่า สหภาพพม่า โดยมีเจ้าฟ้ากัมโพชรัฐสิริปวรมหาวงศาสุธรรมราชา หรือเจ้าสวยแต๊กเป็นประธานาธิบดีคนแรก และอูนุเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก ต้องเผชิญกับสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อที่สุดท่ามกลางกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีอยู่มากมาย แต่สถานการณ์ในประเทศมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดทางการทหารและการลุกฮือของชนกลุ่มน้อย ในปีพ.ศ. 2491 พลเอกอาวุโสเนวินขึ้นมามีอำนาจในกองทัพ ต่อมาช่วงต้นปี 2492 ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารและเข้าควบคุมทหารทั้งหมด และเนวินได้จัดระเบียบกองทัพใหม่ ต่อมาอูนุได้ร้องขอให้เนวินเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาล เมื่อ 28 ธันวาคม พ.ศ. 2501 หลังจากที่สันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์แตกออกเป็นสองส่วน และเกือบไม่ได้รับการไว้วางใจจากรัฐสภา พลเอกอาวุโสเนวินได้ฟื้นฟูกฎระเบียบใหม่ในระหว่างที่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีเฉพาะกาล การเลือกตั้งใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2503 อูนุเป็นฝ่ายชนะ และได้จัดตั้งรัฐบาล วันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2505 พลเอกอาวุโสเนวินขึ้นสู่อำนาจอีกครั้งโดยการก่อรัฐประหารครั้งแรก ตัวเองมีสถานะเป็นประมุขรัฐในฐานะประธานสภาปฏิวัติสหภาพ และเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย เขาได้จับกุมอูนุและคนอื่นๆอีกหลายคน และประกาศจัดตั้งรัฐสังคมนิยม หลังจากมีการลุกประท้วงที่มหาวิทยาลัยย่างกุ้งในเดือนกรกฎาคมของปีเดียวกันนั้น เขาได้มีการส่งทหารเข้าไปจัดระเบียบใหม่ มีการเผาผู้ประท้วงและทำลายอาคารสหภาพนักศึกษา หลังจากนั้นมหาวิทยาลัยทั่วประเทศถูกสั่งปิดเป็นเวลา 2 ปี จนถึงเดือนกันยายน ปี 2507 ภายหลังจากการรัฐประหาร พม่าถูกปกครองภายใต้ระบอบเผด็จการทหาร นำโดยคณะปฏิวัติของพลเอกอาวุโสเนวิน สังคมทั้งหมดถูกควบคุมและอยู่ภายใต้อำนาจรัฐ ผ่านรูปแบบสังคมนิยม ซึ่งดัดแปลงมาจากแนวคิดของสหภาพโซเวียต และการวางแผนจากส่วนกลาง รัฐธรรมนูญใหม่แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมสหภาพพม่า ได้ถูกประกาศใช้ปี 2517 ในช่วงเวลานั้น พม่าถูกปกครองโดยระบอบพรรคการเมืองเดียว คือ พรรคโครงการสังคมนิยมพม่า ที่นำโดยพลเอกอาวุโสเนวิน และอดีตนายทหารหลายนาย จนถึงปี 2531 รัฐประหารครั้งที่สองในปี 2531 การปกครองประเทศพม่าด้วยระบอบเดียวของพลเอกอาวุโสเนวิน ทำให้ประเทศมีหนี้สิน 3.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ มีเงินสดสำรองระหว่าง 20 ถึง 35 ล้านเหรียญ อัตราหนี้สินภาคบริการเป็นครึ่งหนึ่งของงบประมาณของประเทศ วันที่ 5 กันยายน 2530 พลเอกอาวุโสเนวิน ได้ประกาศยกเลิกธนบัตรราคา 100 75 35 และ 25 จ๊าดที่เพิ่งออกใช้ใหม่ และให้ใช้ธนบัตรเพียง 45 และ 90 จ๊าด เนื่องจากเป็นธนบัตรที่ตัวเลขหารด้วย 9 ลงตัว ซึ่งถือเป็นเลขนำโชคของเขา ในเดือนพฤศจิกายน 2528 มีนักศึกษาออกมาประท้วงคว่ำบาตรรัฐบาลที่ประกาศยกเลิกธนบัตรที่ใช้ในตลาด ต่อมามีการประท้วงครั้งใหญ่อีกครั้งในมัณฑะเลย์ โดยพระสงฆ์และกรรมกร มีการเผาอาคารของรัฐและธุรกิจของรัฐ นักศึกษาในย่างกุ้งลุกฮือประท้วงการปกครองของรัฐบาลพลเอกอาวุโสเนวินอีกครั้ง การประท้วงครั้งนี้ได้ดึงมวลชนจากหลากหลายอาชีพทั่วประเทศมาร่วมด้วย ซึ่งมีการปะทะกันระหว่างประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐ จนมีผู้บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ทำให้พลเอกอาวุโสเนวินที่อยู่ในตำแหน่งมามากกว่า 26 ปี ประกาศลาออกเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2531 จากนั้นได้ส่งมอบอำนาจให้พลจัตวาเซนวินขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่แห่งพม่า แต่บรรดานักศึกษายังไม่ยอมรับ และยังมีการประท้วงอยู่ เรียกร้องให้นายพลเซนวินและรัฐบาลทหารสลายตัวไป โดยการนัดหยุดงานในวันที่ 8 สิงหาคม 2531 หรือคริสตศักราช 1988 ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ การก่อการกำเริบ 8888 การประท้วงครั้งนั้นเกิดขึ้นจากชาวพม่า มีทั้งชนกลุ่มน้อย ชาวพุทธและมุสลิม นักศึกษา คนงาน เยาวชน ที่มีการเรียกร้องให้ทหารออกมาร่วมกับการเรียกร้องของประชาชน จากนั้นไม่นาน รัฐบาลได้มีคำสั่งให้สลายฝูงชนด้วยอาวุธ ในวันที่ 10 สิงหาคม ทหารได้บุกเข้าไปในโรงพยาบาลย่างกุ้ง ฆ่าหมอและพยาบาลที่รักษาผู้บาดเจ็บจากการประท้วง วิทยุของรัฐบาลรายงานว่ามีผู้ถูกจับกุม 1,451 คน ทหารได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 95 คน บาดเจ็บ 240 คน วันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2531 นายพลเซนวินได้ลาออกจากตำแหน่งผู้นำสูงสุดอย่างที่ไม่มีใครคาดหมาย นอกจากนี้ยังทำให้ผู้ประท้วงเกิดการสับสน แต่ก็ยังไม่ได้ยุติการชุมนุม แต่ยังมีการเสนอข้อเรียกร้องว่าต้องการรัฐบาลพลเรือนของนายดร.หม่องหม่อง ได้เข้ามาเป็นรัฐบาล ซึ่งเป็นพลเรือนคนเดียวในพรรคโครงการสังคมนิยมพม่า อย่างไรก็ดีการชุมนุมครั้งนั้น อองซานซูจีได้ออกมาร่วมกับผู้ประท้วงด้วย ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการกลายเป็นสัญลักษณ์เพื่อการต่อสู้ในพม่า ซูจีเรียกร้องให้ประชาชนชุมนุมโดยสงบ ณ จุดนี้ ในเวลานั้นการลุกฮือมีลักษณะคล้ายกับการกำเริบพลังประชาชนในฟิลิปปินส์เมื่อ 2529 เดือนกันยายน 2531 ในการประชุมรัฐสภา มีผู้ออกเสียงให้ใช้ระบบหลายพรรคการเมืองถึง 90% พรรคโครงการสังคมนิยมพม่าออกมาประกาศว่าจะจัดการเลือกตั้ง แต่พรรคฝ่ายค้านเรียกร้องให้ลาออกเพื่อให้มีรัฐบาลชั่วคราวเข้ามาจัดการเลือกตั้ง พรรคโครงการสังคมนิยมพม่าปฏิเสธ ทำให้กลุ่มประท้วงออกมาประท้วงอีกครั้งในวันที่ 12 กันยายน 2531 การประท้วงเป็นไปด้วยความรุนแรงและผิดกฎหมาย วันที่ 18 กันยายน 2531 ทหารได้กลับมาปกครองประเทศอีกครั้ง นำไปสู่การทำรัฐประหารครั้งที่สอง โดยพลเอกอาวุโสซอมอง ได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับ 2517 และจัดตั้งสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐ หรือสล็อก หลังจากที่ได้ประกาศกฎอัยการศึก ได้เกิดการประท้วงที่รุนแรงขึ้นอีกครั้ง นักศึกษา พระสงฆ์ และนักเรียนราวพันคนถูกสังหาร และมีบางส่วนได้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทย สิ้นเดือนกันยายนประมาณว่ามีผู้เสียชีวิตราว 3,000 คน และผู้บาดเจ็บไม่ทราบจำนวน เฉพาะในย่างกุ้งมีผู้เสียชีวิตประมาณพันคน ในวันที่ 21 กันยายน 2531 รัฐบาลได้เข้ามาปกครองประเทศ และขบวนการต่อต้านได้สลายตัวไปในเดือนตุลาคม เมื่อสิ้นปี 2531 เชื่อว่าผู้เสียชีวิตร่วมหมื่นคนและสูญหายอีกจำนวนมาก จากนั้นในปี 2535 เกิดการรัฐประหารครั้งที่ 3 นำโดยพลเอกอาวุโสต้านชเว ผู้นำสูงสุดของกองทัพ ได้ขึ้นมาล้มอำนาจของพลเอกอาวุโสซอมอง ผู้นำเผด็จการของรัฐบาลพม่า ที่สามารถล้มอำนาจพลเอกอาวุโสเนวิน ได้โดยให้เหตุผลว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ ต่อมาเมื่อสภาฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งรัฐเปลี่ยนนโยบายเศรษฐกิจจากพุทธสังคมนิยมมาเป็นกึ่งเสรีต้านแนวทุนนิยม เขาเปลี่ยนชื่อประเทศจากพม่ามาเป็นเมียนมา พร้อมเปลี่ยนชื่อคณะผู้ปกครองทหารพม่าจากสภาฟื้นฟูกฎหมายและระเบียบแห่งรัฐมาเป็นสภาสันติภาพและการพัฒนาแห่งรัฐดังปัจจุบัน พลเอกอาวุโสต้านชเวได้ขึ้นดำรงตำแหน่งสูงสุดของประเทศในทุกด้าน ตั้งแต่เป็นประธานสภาสันติภาพ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีกลาโหม และผู้บัญชาการทหารสูงสุด นับตั้งแต่การถูกปล่อยตัวขององซานซูจีจากรัฐบาลทหารในปี 2553 3 ปีถัดมาซูจีประกาศบนเว็บไซต์ของ World Economic Forum ว่า เธอจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในการเลือกตั้งปี 2558 ทำให้การเลือกตั้งทั่วไปในปี 2558 พรรคสันนิบาตชาติแห่งประชาธิปไตยของซูจี ได้คะแนนเสียงทั้งประเทศตามรายงานของ BBC ไทยว่า ได้ที่นั่งในสภาประชาชนหรือสภาล่าง 196 ที่นั่ง ที่นั่งในสภาชนชาติหรือสภาสูง 95 ที่นั่ง รวม2สภาได้ 291 ที่นั่ง ขณะที่พรรคสหภาพเพื่อความสามัคคีและการพัฒนา ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลเดิม ได้ที่นั่งสส 23 ที่นั่ง และที่นั่งในสภาสูงสุด 10 ที่นั่ง รวม2สภา ได้ 33 ที่นั่ง ส่งผลให้พรรคสันนิบาตชาติแห่งประชาธิปไตย ได้จัดตั้งรัฐบาลโดยซูจี มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเมียนมา มิได้เป็นประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา เนื่องด้วยถูกห้าม ภายใต้รัฐธรรมนูญปัจจุบัน โดยมีทีนจอดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีที่เป็นพลเรือนคนแรกในรอบ 50 ปี ขณะที่การเลือกตั้งครั้งล่าสุด พรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยคว้าชัยชนะไปอย่างถล่มทลาย สามารถครองเก้าอี้ในรัฐสภาได้มากถึง 83% โดยครองเก้าอี้ได้มากถึง 396 ที่นั่ง จากเก้าอี้ในรัฐสภา 476 ที่นั่ง ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลสมัยที่ 2 โดยคว้าที่นั่งในสภาแบ่งเป็นสภาผู้แทนราษฎร หรือสภาล่าง 258 ที่นั่ง และสภาชนชาติหรือสภาสูง 138 ที่นั่ง ขณะที่พรรคซึ่งได้รับการสนับสนุนของกองทัพได้เสียงในสภาล่าง 26 ที่นั่ง และสภาชนชาติ 7 ที่นั่ง พร้อมด้วยข้อครหาว่ามีการทุจริตการเลือกตั้ง มูลเหตุการรัฐประหารครั้งล่าสุด BBC ไทยรายงานถึงมูลเหตุแห่งความขัดแย้งครั้งล่าสุดว่า เกิดขึ้นจากผลการเลือกตั้งทั่วไปของเมียนมาเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งพรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยคว้าชัยชนะไปอย่างแบบถล่มทลาย สามารถจัดตั้งรัฐบาลต่อไปได้อีก 5 ปี ขณะที่พรรคที่สนับสนุนกองทัพได้เก้าอี้ไปเพียง 33 ที่นั่งเท่านั้น อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญพม่าฉบับล่าสุดที่กำหนดเอาไว้ว่าให้กองทัพเมียนมาต้องแต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาคิดเป็นสัดส่วน 25% เพื่อคงอำนาจของกองทัพเอาไว้ โดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกทั้งสองสภามากกว่า 75% เพื่อนำไปสู่การทำประชามติ และการลงประชามติดังกล่าวถูกกำหนดไว้ว่าจะต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งประเทศมากกว่า 50% ไม่ได้นับจากสัดส่วนผู้มาลงประชามติแต่อย่างใด ทั้งนี้หลังการเลือกตั้งดังกล่าว กองทัพเมียนมาออกมาแสดงความกังวลว่าจะมีการทุจริตเลือกตั้งขึ้น อย่างไรก็ตาม คณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ได้รับลูกดังกล่าว โดยระบุว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอ รัฐธรรมนูญส่งผลให้พลเอกอาวุโสมินอ่องลายออกมาประกาศส่งสัญญาณการรัฐประหารยึดอำนาจ โดยระบุว่าเป็นกฎหมายแม่บทของกฎหมายที่มีอยู่และควรได้รับความเคารพ และนำไปสู่การควบคุมตัวองซานซูจีพร้อมผู้นำรัฐบาลอีกหลายคน และการประกาศยึดอำนาจใช้สถานการณ์ฉุกเฉินเป็นเวลา 1 ปี